สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็จะมาสอนเอาเบ็ดใหม่นะครับ Relic Rod อันนี้เลยนะครับก็มาดู stat คร่าวๆก่อนเลยนะครับ stat ประมาณนี้นะครับ Root ก็ speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ lucky สิบห้า control ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับอ่าค่ายืดหยุ่นอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับรับน้ำหนักได้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย กิโลกรัมนะครับก็ประมาณนี้เลยนะอ่านะครับส่วนวิธีการหาเบ็ดนะครับก็ง่ายๆเลยเดี๋ยวพี่จะพาไปที่เดียวจบเลยนะครับมาอย่างแรกนะครับให้เรา spawn เรือก่อนเลยนะอ่านะครับ spawn แล้วปุ๊บนะครับให้เราไปหาด็อกเตอร์คุยนะครับเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> คนละเรื่องเลยนั่นเป็นโปเกมอนละเออนะครับให้เราไปหาด็อกเตอร์ฟิเนสตรงนี้เลยนะครับอ่ะมันก็จะขึ้นอยู่นะครับอ่ะมันก็จะมีสัญลักษณ์บอกด้วยนะครับเฮ้ยอะไรอะน้ำวนเกิด <laughs> อ๋อเกิดระหว่างทางด้วยอ่ะนะครับให้เราไปคุยกับด็อกเตอร์ฟิเนสนะครับซึ่งด็อกเตอร์ฟิเนสเนี่ยเขาจะให้ภารกิจเรามาในอีกนะครับก็คือตามหาฟอสซิลนะครับจำนวนสิบชิ้นนะครับนี่เลยนะครับไปคุยมานะครับฟอสซิลจำนวนสิบชิ้นประมาณนี้เลยนะครับซึ่งเดี๋ยวพี่ก็จะบอกตรงนี้เลยนะว่าแต่ละชิ้นนะครับปัญหาจากเกาะไหนนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยนะครับระดับ Uncommon นะครับจะอยู่เกาะเดียวกันเลยนะครับนั่นก็คือเกาะมูดวูดตรงนั้นเลยนะครับหรือว่าเกาะแรกที่เรากำเนิดเกิดมานั่นเองนะครับให้เราไปตกเลยก็ได้นะจะตกตรงไหนก็ได้นะครับอ่ะพอเราเก็บทั้งหมดสามชิ้นนี้ได้มาแล้วนะครับให้เราไปที่ต่อไปนะครับที่เกาะฟอสซาเคนนะครับก็จะเป็นที่หาเกาะนะครับ <laughs> ที่หาเกาะอะไรก็จะเป็นที่หากระดูกนะครับสามชิ้นนี้นั่นเองนะครับนะหรือว่าระดับ rare สามชิ้นนี้เลยนะก็จะอยู่ที่เกาะฟอสซาเคนนะครับหรือว่าเกาะโจรสลัดเลยนะครับส่วนเจ้ากระดูก Legendary สองชิ้นนี้นะครับมันจะมีชิ้นนึงนะครับ drop ที่เกาะอ่า Snow Cap อีกชิ้นนึงมันจะ drop ที่เกาะ Swamp นะครับซึ่งก็จำไม่ได้แล้วว่าชิ้นไหนมัน drop ที่เกาะ Snow หรือว่าอีกชิ้นไหนมัน drop เกาะ Swamp นะครับก็ให้เราไปลองตกมานะครับเดี๋ยวเราก็จะได้มานั่นเองเอา
ต้องนี่เลยร้านBew Pakorn มีบริการหลาย map มากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครจาก map Toilet Tower Defense ตัวละคร map Skibidi Tower Defense หรือแม้แต่ ไอ ดี ไก่ตันประฟุตก็มีนะจ๊ะ วิธีเติมต่างก็แสนง่ายง่ายมีทั้ง True Money Wallet และธนาคารเลย บริการส่งไวไร้เกรียนแน่นอน ร้านเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนกันเลยทีเดียวโอ้โหโคตรนาน ลิงก์ร้านใต้คลิปเลยนะจ๊ะ
อ่ะกลับมาแล้วเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะเออนะครับระดับ Legendary อันนึงมันก็จะ drop ที่เกาะ Swamp อ่ะชิ้นนึงจะ drop ที่เกาะ Swamp อีกชิ้นนึงมันจะ drop ที่เกาะ Snow Cap นะครับแต่พี่จำไม่ได้แล้วว่าชิ้นไหนมัน drop อ่าที่เกาะไหนนะครับก็ลองไปหาดูเนาะสองชิ้นนี้นะครับแล้วก็ชิ้นส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นระดับ mythic นะครับสองอันนี้เนาะก็จะ drop ที่เกาะเบตรงนั้นเลยนะครับอ่ะให้เราไปตกนะจะอยู่ที่เกาะเบนะครับสองชิ้นนี้นะอยู่ที่เกาะเบนะครับไปตกตรงไหนก็ได้ของเกาะนะครับให้ได้มานะครับกระโหลกสองชิ้นนี้จะเป็นกระโหลกใช่ไหมอันนี้คืออะไรอะไขสันหลังเหรออันนี้ก็จะเป็นกระโหลกนะครับอยู่ที่เกาะเบนั่นเองนะครับพอเราเก็บสะสมมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เรากลับมาคุยกับดรฟินเนสอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งครั้งนี้นะครับเขาก็จะให้แผนที่เรามานะครับซึ่งในแผนที่เนี่ยมันจะมีอักขระรูนหรือว่าภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับทั้งหมดเก้าตัวเนาะซึ่งตัวนี้นะครับจำไว้นะมันจำเป็นมากๆนะครับ ให้เราไปนะครับเกาะใหม่เลยนะครับ ซึ่งเกาะใหม่ก็ง่ายๆนะครับ ให้เรามาดูนี่เลยเกาะ Swamp นะครับเห็นไหมระหว่างเกาะ Swamp กับเกาะ Snowcap นะครับ ให้เราขับตรงไปเลยนะครับนะน่าจะตรงนี้แหละเป๊ะเลยทุกคนดูแล้วกันนะครับ คือแบบชนเกาะ <laughs> ขับไปนี่ชนเกาะเลยนะครับ ดูชนเกาะแน่นอนตรงไปเลยนะครับ ไม่ต้องเลี้ยว ใช่ป่าวะ <laughs> ใช่ป่ะเนี่ยเออไม่แน่ใจแต่มันไกลอยู่อ่านี่ไงบอกแล้วนะครับ เป๊ะเป๊ะให้เรามานี่เลยนะครับ เกาะตรงนี้เลยอุ้ยอุ้ยนะครับ ซึ่งให้เรามาที่ใจกลางเกาะไม่แน่มันใจกลางหรือเปล่านะครับ แต่มันจะมีถ้ำอยู่อ่านะครับ ซึ่งหน้าถ้ำเนี่ยมันจะมีให้ใส่อักขระรูนทั้งหมด เก้า ตัวนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในแผนที่นะครับ ย้ำนะครับ มันจะอยู่ในแผนที่เรานะครับ ให้ดูดีๆนะเออนะครับเผื่อใครงงนะครับว่าเฮ้ยอักขระรูนเก้าตัวเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ มันจะอยู่ในแผนที่นะ เราก็แค่เรียงให้มันตรงกับแผนที่นะครับ กดอ่าอักขระให้ถูกนะครับ มันจะเลือกกดได้นะครับ ว่าอันไหนมันอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็กดให้ถูกกับในแผนที่ที่เราได้มานั่นเองนะครับ แล้วมันก็จะเปิดประตูตรงนี้ให้นะ ตอนแรกเนี่ยประตูตรงนี้มันจะปิดนะครับ มันจะเป็นถ้ำนะเออประตูตรงนี้มันจะปิดอยู่นะครับ พอเราใส่อักขระรูนทั้งหมด เก้า ตัวเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ มันก็จะเปิดออกนะครับ แล้วก็ให้เราลงไปเลยนะครับ ในถ้ำเนี้ยนะครับ นี่เลยนะครับ Relic Root นะครับ ซื้อมาเลยนะครับในราคา แปดพัน ทีนี้ก็จบแล้วครับกับอัปเดตนี้ <laughs> ง่ายมากเลยนะ เป็นอัปเดตเหมือนจะเป็นอัปเดตย่อยปะอัปเดตแบบเก็บเบ็ดเฉยๆนะ เออ เก็บ loot เฉยๆนะครับ เป็นแบบ loot อ่า episode episode อะไร Exclusive นะครับ อ่ะ นะครับ ซึ่งเบ็ดเนี้ยพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า enchant อะไรดีที่สุดนะครับ ก็ลองไป enchant กันดูนะ ส่วนพี่เป็น enchant hasty นะครับ เพราะว่า enchant ตามวิกิอะ <laughs> วิกิบอกว่า enchant hasty ดีนะครับ ก็เออนะครับ hasty กับ hasty วะ เออ นะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอะไรดีที่สุดก็ลองไปรีดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าทุกคนสงสัยตรงไหนนะครับ หรือว่าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ทุกคนสงสัยตรงส่วนไหนนะครับ ก็สอบถามมาได้เลยนะ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะคอยตอบให้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ดูจนจบคลิปนะครับ บ๊ายบายนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม
Audio Jungle.